ไหนไหนไหน
โอ้
วู้
อันนี้รถติดต่อเลย แต่ตอนต่อว่าเดี๋ยวนะ พยายามทวงดุลไว้ก่อน จับจะดีเลยเป็ดนะเดี๋ยวจับเลยนะ
นี่ เอออยู่นี่ ไอ้ฝนมันจะให้ตกเว้ย
แล้วต่อไปดิ
สุดยอด
อ่อนมันมาได้
นี่นี่นี่ขวามือ
ไปพูดแล้วอ่ะ ไม่ดีนะอ่ำแป้ง
เว้ย
รอบนี้สำคัญแต่มันมันเหมือนจะลงเร็วเนาะ
อืม ว้าว
รถนั้นออกตัวเลยเท่าไหร่
ไหน
นี่เหรอ หัวเนาะ ก่อนไม่ออกแล้วเนี่ยจบแล้วก็แบบ
มันเดินวนหน่อยวะ
วนไม่แค่วนหน่อยนะ
อ๋อ ยังมาถึงนี่ด้วยเหรอ
โอ้เขาจะถึงแล้วนี่ เราจะวนขึ้น
อืม
ที่ตัวคุณมันเชื่อแบบวนไง
วนวนติ
ได้ลงนี่หมอนะเว้ย
ใส่ห้าแล้วก็แปดสี่
จะไปหลอกไปไปพี่เกลือตัวแง่นะน้องไม่แน่นั้นที่เราไปคนที่แบบ
ของเขานี่ห่างแล้วก็ระเบิด
อืม
รถไฟตะลุยอากาศนี่ก็ไม่ได้เออ อ๋อที่เขาตั้งเข้าที่เขาไม่ได้อันนี้ด้วย
โอ้เสียวเสียวเสียว มองหัวไปแล้วมองโค้งมองโค้ง มองเวียง ต้องช่วยเออคุณต้องช่วย
อ๋อ
อ๋อมันมีช่วงแรกเนาะ
แล้วที่ที่มันลากแต่เลยตัวสายพานนี่ไง
เฮ้ยเลย แบบตะกี้อะไม่เอา เฮ้ยถ้าอย่างเขาที่แสบเลย
ไอ้
รถไฟ
อันนี้อันนี้ไม่ได้ให้นะโห
เฮอริเคนเนี่ย
เออ
โอ้อันนี้มันแค่ดี
เออ
เจ้าที่ดีจะรู้
มาลองมาเดี๋ยวนี้เนี่ย
มันลองซ่อมมาค่ะลองซ่อมมาเนี่ย
เออ
เจ้าที่ดีนะ
มันจะมีคน
สองอันแน่ดีอะสองอันแน่มาดีเนาะ
เออ ตับบวนของเรามาแล้วก็
มัน มันได้เลย เอาลูกมาอย่าห้อยมันนะเบ้ย
ขบวนขบวน
มันจะเป็นที่อยู่ในไทยกูเนี่ยจะม่วนแน่ไทยกูแน่
มันบอกขึ้นได้แก
จอมได้
หมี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 
หน่อยหน่อยไป
หมี
ซูมซูม
หมี มันก่อยวะ
ไปกันก่อน
เดี๋ยวกับข้อเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเข้า
เขาต้องอยู่กับหมู่
เดี๋ยวเข้าผมเก็บแล้ว
อ๋อเหลือสอง
เออเอามาเอาถ่ายนี่ก็ได้อยู่ ไอ้จองต้นหนูเปล่าเพิ่งประหอด
เออ
ต้นหนูเปล่าประหอด เต็มดูมือเลยสองนิ้ว ดูวิวดูวิวดูวิว โอ้ในนี่แก
วิวโหด
มาแล้วก็พอเนาะ ไหนแล้วไปได้
อืม
น่าจะเลี้ยวได้เลย
ไหนสูตรไหน
จะจมแล้วเลยนะเนี่ย
สูตรตาเตะตลกนะนี่ อ๋อ
โอ้แค่ไข่เงาอ่ะ